สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิลาบไข่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อแล้วนะคะตอกไข่ใส่เลยนะคะ ลาบไข่ กินกับข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้ พอไข่ คนไข่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะพอไข่ใกล้สิจับโตกันเป็นแผ่นเท่ากับปล่อยไว้ถึงแป๊บนึงนะคะเห็นไหมคะ ใส่รสดีลงไปหน่อยนึงนะคะ ก็ประมาณว่าขัวไข่ใส่น้ำมันนั่นแหละค่ะ ขัวมันสุกนะ อันนี้แม่ไหย่น้อยเฮ็ดสองหน่วยก็ได้หลายเติบนะคะล้างแล้ว ติดหม้อแม่ไหย่น้อยเก็บ ที่จริงขัวใส่กระทะก็ได้แต่ว่าแม่ไหย่น้อยก็เฮ็ดเป็นหม้อไปเลยเพราะว่าจะได้คนลาบไปเลยเทื่อเดียวนะ เมนูนี้ก็ง่ายๆนะคะ นะคะเสร็จแล้วค่ะไข่เท่ากับเป็นแผ่นแล้วเป็นก้อนแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลาบกันจ้า จ้าเราก็จะลาบกันเลยนะคะก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใส่พริกป่นลงไปซ้ำที่พี่น้องสิกินนั่นแหละจ้ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ น้ำปลา พี่น้องหลายคนห่วงแม่ไหย่น้อยหู้น้ำปลามันใหญ่ น้ำปลายี่ห้อนี้หู้แบบนี้สุอันนะคะ จากนั้นเท่ากับบีบบักนาวนะคะ ปรุงเหมือนลาบทั่วไปนั่นแหละจ้ะแต่ว่า ผักพี่น้องมีครบก็ใส่ครบเนาะแม่ไหย่น้อยว่ามีผักครบนะ ก็จะได้ใส่ซ้ำที่มันมีนะคะแม่ไหย่น้อยมีมีผักมันนี่ก็มีหอมหัวแดง ใบมะกรูดแล้วก็สะระแหน่เท่านั้นนะคะที่เป็นผัก ใส่เท่าที่เฮามีเนาะ จากนั้นก็คนนะคะคนให้เข้ากันนะคะ สังเกตว่าไข่เฮายังห่อนอยู่เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมก่อนนะคะ อืม แม่ว่าขาดความนัวไปหน่อยนึง แม่จะขอใส่เป็นรสดีเพิ่มนะคะ จากนั้นก็จะใส่เป็น จากนั้นโอ้ฮ้อนจากนั้นก็สิใส่ผักลงไปนะคะหอมแดงสะระแหน่ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ คนให้เข้ากันจ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ เห็นบ่คะหน้าตาลาบไข่เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่น้อยเทใส่จานให้เบิ่งนะจ๊ะ จ้าแล้วนี่ก็คือหน้าตาของลาบไข่เฮาเห็นบ่คะง่ายๆเมนูบ้านๆนะคะมีไข่อยู่บ้านก็เฮ็ดกินได้นะคะกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้นะคะสำหรับแม่ไหย่น้อยมีข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้ก็สิกินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะจ๊ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ